ถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนต้องบอกว่ามีจุดเปลี่ยนอยู่หลายจุดเหมือนกัน แต่เท้าความในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมก็ประหลาดใจเหมือนกันครับ เพราะอีกไม่กี่วันผมเองก็ได้รู้จักชีวิตอีกแบบหนึ่ง ได้นั่งคุย ได้มองเห็นโลกอีกโลกหนึ่ง คือโลกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ได้เห็นวิธีคิดถึงการหาเงินเก็บเงิน ผมนี่เออ เรารับราชการ แต่ทำไมได้เงินน้อยนักอะ แล้วอีกอาชีพหนึ่งที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ทำไมเขามีเวลาเยอะจังอะ และมีเงินเก็บเยอะจังอะ เออ ชีวิตคือเรื่องที่แปลก จากนั้นผมก็ลองศึกษาเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการนะครับ จริงๆพูดตรงๆก็คือเด็กเสิร์ฟเนี่ยนะ ผมไม่ได้อายเลยนะ ที่ว่าผมรู้สึกว่าทำไมเราต้องมานั่งวิจัยเรื่องเด็กเสิร์ฟ น้องๆน้องพี่ถามหน่อย คืนคืนนึงน้องได้ทิปเท่าไหร่ ห้าหกร้อย ห้าหกร้อย ห้าหกร้อยเหรอบางทีก็ได้พันเหรอ บะ กินอิ่มสบาย มีความสุขได้เงินด้วยเว้ยเฮ้ย นี่คือเด็กเสิร์ฟคนไทยครับ แต่ถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยว เขาจะมีอยู่สองหลักก็คือ เรื่องการแนะนำการท่องเที่ยวให้กับชาวต่างชาติได้ไปเที่ยว วะ ย้อนกลับมาใน ใน ในบทแรกก่อนดีกว่า เป็นความใฝ่ฝันจริงๆเลยอ่ะ ที่เราจะได้ท่องเที่ยวทำทริปการท่องเที่ยวแล้วก็ไปเรียนเรื่องภาษาอังกฤษเขียนคอนเทนต์ภาษาอังกฤษนำท่องเที่ยวให้ชาวต่างชาติมีรถไปเรียกว่าไปซื้อไปผ่อนก็ได้นะ แล้วก็ติดเป็นป้ายเขียว โอ้โห จะมีความสุขขนาดไหนเนี่ย วันนี้มีแกร็บ ผมก็เคยพานักท่องเที่ยวไปที่ชายทะเลได้ห้าร้อยเนี่ย ระยะทางแค่นี้จันทบุรี เมืองจันทร์ไปถึงหาดเจ้าหลาว ได้ห้าร้อย เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า ผมเริ่มรู้สึกว่าจุดประกายของผมเนี่ยมาแล้ว การท่องเที่ยว จุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มกลับไปวิ่ง จุดเริ่มต้นก็กลายเป็นจุดหักเห เพราะผมประสบอุบัติเหตุครับ จ้าลูก มีการแซวข้างหลังด้วย ต้นปีในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ผมประสบอุบัติเหตุด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงชนรถโม้ปูนอย่างจัง ตำรวจบอกดูกล้องวงจรปิดแล้วตายแน่ๆ ขอโทษครับ รอด แต่เรียบร้อยครับ โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่เดินไม่ได้ ตามหลักการแล้วจริงๆแล้วก็คือหายได้แหละครับ แต่ผมไม่ไหวแล้ว ผมนอยน้อยมาก เพราะผมต้องการวิ่ง ขออนุญาตนะครับ จิบ นมถั่วเหลือง ผมเรียกว่า corn soy ก็คือนมข้าวโพดผสมถั่วเหลือง แล้วก็ใส่ผง ชาอินเดียนะ ก็เหมือนกับ ชาเนสนะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นเป็นผงยี่ห้ออื่น ที่พูดแบบนี้หมายความว่าเครื่องดื่มเนี่ย เราอาจจะมองว่า เอ๊ะเอานมข้นหวานมาผสมแล้วก็ใส่ผงชาก็ใช้ได้แต่ผมมองมากกว่านั้นคือ ผมเป็นคนทำน้ำเต้าหู้มีเครื่องทำทำน้ำเต้าหู้นะ ถ้าเราสามารถเรียนรู้เรื่องการทำน้ำเต้าหู้ได้อย่างเป็นมืออาชีพจริงๆ แล้วก็ผสมมิก กับพวกเนี้ย ผงโกโก้ผงโอวัลติน ผง นมนมชมพูผงชาเขียวชาไทย จะเพิ่มคุณค่าโภชนาการได้แค่ไหน นั่นคือสิ่งที่ผมมองจากชีวิตประจำวัน แต่ถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนจริงๆของชีวิต นั่นก็คือ การสูญเสียลูกสาว ไปจากอ้อมอกตอนที่เราพยายามปรับความเข้าใจกันที่คุณหมอจิตเวชเด็กบอกว่าคุณพ่อเลี้ยงลูก hardcore ไปไหมเปล่าแค่ไม่ให้ไปบ้านเพื่อน แค่รู้สึกว่าเขาต้องอยู่บ้านดูแลน้อง จริงๆคือแรงกดดันที่สุดเลยเพราะตอนนั้นเขาเป็นวัยที่อยากจะอยู่กับเพื่อนเป็นวัยที่จะเริ่มโตเป็นสาว แล้วก็มีอดีตในเรื่องที่ผมเคยตีเขาเคยลงโทษเขาความฝังใจเหล่านั้น ผมอยากปรับความเข้าใจเขาผมดันประสบอุบัติเหตุซะก่อน ผมไม่มีโอกาสแม้กระทั่งพาลูกไปโรงเรียน เราเริ่มห่างกัน อีกอย่างหนึ่งผมก็ลูกอยู่กับปู่กับย่านะท่านแก่แล้วดูแลท่านนะแล้วผมก็เริ่มที่จะ ต้องบอกว่าอ่ะเราก็เริ่มมีชีวิตส่วนตัวและคิดว่าจะถักทอสิ่งเหล่านั้นเพื่อเป็นพื้นฐานให้กับครอบครัวและเพื่อให้ลูกนั้นอยู่ได้ดีขึ้น จบสิครับทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด สถานการณ์เลวร้ายมาก คุณพ่อที่ดูแลผมอุปถัมภ์ผมตั้งแต่เกิด เรียกว่าตั้งแต่เกิดก็ไม่ถูกตั้งแต่ประมาณสองขวบ ท่านจากไปอย่างกระทันหัน และไม่มีวันกลับ แต่ก็มีแสงสว่างเล็กๆเข้ามาในชีวิตเหมือนกันคือเพื่อนสนิท ที่เข้ามาคอย พยุงผมให้เดินอีกครั้ง ร่างกายดีขึ้นจิตใจดีขึ้น นั่นคือจุดเปลี่ยนกับแสงสว่างริบหรี่ริบหรี่ และทำให้ผมได้รู้จักกิฟฟรีน จากพี่ไก่ด้วยเพราะว่าผมดันเจอพ่อค้าแม่ขายนะชาวชาวอาหรับ คูเวตชาวอะไรไม่รู้แหละเออ มาหลอกขายสินค้าให้ผม ผมก็เชื่อ เสียไปหกพันตั้งใจจะไปซื้อทองสักเส้น รู้สึกเจ็บใจตัวเองก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราทำออนไลน์ขายสินค้าเลยเราทำเว็บเป็น หาสินค้าก่อนกิฟฟารีนผมลูกค้าอยู่แล้วพี่ไก่ผมขอสมัครปรากฏว่าผมเป็นกิฟฟารีนแบบติดตัวบริษัทก็เลยเปลี่ยนเป็นติดตัวของบริษัทพี่ไก่แทน ทีนี้ผมก็อยากบอกว่าเออถ้าเราทำตลาดออนไลน์ได้ เรามีเครื่องมือที่จะให้ลูกทีมสามารถที่จะ เรียกว่ามีสินค้าได้หรือคนที่เป็นสมาชิกเนี่ย สั่งสินค้ากับเราเราก็ไปหิ้วสินค้ามาให้ที่ที่บ้านได้ ผมสามารถทำได้ แต่ทำอย่างไรล่ะ ผมไม่มีเวลาไปหาลูกค้าขนาดนั้น เศร้า และยังไม่มีทักษะการขายด้วยไม่มีทักษะการจูงใจลูกค้าด้วย เศร้า แม้ว่าเราจะมีเส้นทางที่ดีรองรับแต่ตัวเราอ่ะเหมือนคนขับรถที่ไม่แข็ง ไปไม่ถึง ไปไม่ได้แต่ก็ได้วิชามาเยอะเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าคนที่มาร่วมธุรกิจเนี่ย ผมก็สามารถพาให้คุณเรียนรู้การใช้เครื่องมือของผมเพื่อรองรับการสั่งออเดอร์หรือการที่จะทำสต็อกสินค้าต่างๆให้คุณได้รู้ได้คุณได้เช็คได้ตรวจว่ายอดต่างๆเหล่านี้ มีสถิติอะไร และที่สำคัญที่สุดก็คือโชคดีของกิฟฟารีนจะมีการส่งอีเมล address เรื่องออเดอร์มาให้ นั่นหมายความว่า เรามาเรียนรู้เรื่องระบบพวกนี้ผมผมสามารถแนะนำได้แต่ถ้าเรื่องการขาย การชักจูงลูกค้าเนี่ยต้องให้พี่ไก่ผู้จัดการเท่านั้น เอาละครับช่วงต่อไป เดี๋ยวผมจะพาท่าน มารู้จักกับธุรกิจที่ผมรู้สึกว่า popular จริงๆแล้วไม่ใช่ popular จริงๆอ่าไม่ใช่ popular love อย่างเดียวอาจจะเป็น family love ด้วยก็ได้นั่นก็คือสละลอยถุงสละพรทิพย์ครับ